คู่เบรกกับสูง impostor เดี๋ยวทำไมมีสูง เฮ้ยทุกคนทำไมมีสูง เออเข้าไปยุ โอเคทำท่ากันดีกว่า เถอะเป็น impostor ก็ไม่สนุก อืม มาทำท้าตรงนี้ดีกว่าห้องเครื่องยนต์ แต่ว่าข้าไม่ได้ไปตรงนั้นนะ เฮ้ย นี่มาอะไรเดี๋ยว ข้าก็ว่าจะมาทำท้าที่สักหน่อย เอาโหที่บังทีเดียวที่บังไข่เอเย่ซักๆเลยเออเอะ เฮ้อฮะ เฮ้อ เอออะ เอ้ยไอเดีย เอ้ย ดิ้งแมวส่งโรงพยาบาลดีกว่าโอ้โหได้ฟุ้งดีเฉยเลย เมื่อกี้ได้พังพังเลยเนี่ย อืม ดูจากตรงแล้วก็ไม่รู้เลยนะเอาเฮ้ย ยังไงเนี่ยเอาเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเตรียมอาวุธเลยย่าเออ บุตรท่อไปอะ อืมเราจะทำอะไรต่อดีดี สีขาวตาย ไอ้เด็กคู่เบรก นี่ไงเผาเผาเผาจะเผาให้เบิร์กเลย เยี่ยม เผาซะ ยอ เฮ้ยที่นี่มาไงเนี่ย โอ้โหยอกคาบแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมุกไปเลย โอ้โหยอกคาบจริงๆด้วย โอ้ไปนะ เฮ้ยไอ้เนี่ยไม่เฮ้อเฮ้อ เอาให้เพื่อนสิไอ้เนี่ยไม่ดีกว่า เฮ้ย เสียงมาไอ้เนี่ย เฮ้ยวันนี้ทุกคนหวัดดีเตรียมอาวุธก็เข้าไปสู้เอาเลย วัดดีเจ้าเอเยี่ยง โอ้โหเตรียมไว้เออ เออ โอ้ไปแล้วโหดสมัครเลยดีแล้วข้าวเอวเอวดี วันดีสีม่วง เอาเฮ้ยเอเยี่ยงดีด้วย ข้าฆ่าแก เอเยี่ยพูดได้ เย้